เผยความเร้นลับของพญานาคตระกูลกัณหาโคตมะ หรือพญานาคสีดำ พญานาคถือเป็นสิ่งลี้ลับที่อยู่ในความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ เนื่องจากเรื่องราวของพญานาคมักถูกกล่าวถึงและแฝงอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางพระศาสนาก็ถือว่าพญานาคเป็นตัวแทนแห่งคุณความดี และการอุ้มชูพระพุทธศาสนา หรือแม้กระทั่งตำนานพื้นบ้านต่างๆหลายตำนานก็ล้วนมีการกล่าวถึงเรื่องราวของพญานาคกันทั้งสิ้น เมื่อกล่าวถึงพญานาคหลายท่านก็คงรู้กันดีแล้วว่าสามารถแบ่งออกเป็นตระกูลใหญ่ๆได้4ตระกูลด้วยกัน นั่นก็คือพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์หรือตระกูลสีทอง พญานาคในตระกูลเอราปถะหรือตระกูลสีเขียว พญานาคในตระกูลฉัพพยาปุตตะหรือตระกูลสีรุ้ง และพญานาคในตระกูลกัณหาโคตมะหรือตระกูลสีดำ ซึ่งพญานาคในตระกูลต่างๆก็มีความโดดเด่นมีพลังอำนาจและมีฤทธานุภาพที่แตกต่างกันออกไป แต่พญานาคที่ถูกกล่าวถึงหรือถูกอ้างว่ามีการนิมิตเห็นเป็นส่วนใหญ่นั้นนั่นก็คือพญานาคตระกูลสีเขียว เนื่องจากเชื่อว่าสามารถพบเห็นได้บ่อย และมีแหล่งที่อยู่เกี่ยวพันกับมนุษย์นั่นเอง แต่ว่าในวันนี้ เราจะมาฟังเรื่องราวของพญานาคในตระกูลหนึ่ง ที่สามารถพบเห็นได้น้อยรวมถึงยังมีถิ่นที่อยู่ที่ลึกลับ และยังมีข้อมูลน้อยที่สุดทำให้ไม่ค่อยมีใครได้กล่าวถึงเลยนั่นก็คือพญานาคตระกูลกัณหาโคตมะหรือตระกูลสีดำนั่นเอง พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะหรือตระกูลสีดำ ถือว่าเป็นพญานาคตระกูลเล็กที่สุด นั่นคือมีจำนวนน้อยที่สุดในบรรดาพญานาคทั้ง4ตระกูล รวมถึงเป็นตระกูลที่ลึกลับเนื่องจากมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลผู้คน และไม่ค่อยปรากฏกายให้ใครได้เห็นมากนัก พญานาคในตระกูลสีดำส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบสังเสทชะ คือกำเนิดจากเหงื่อไคลและสิ่งหมักหมม เมื่อกำเนิดและเติบโตมาก็จะถูกจัดอยู่ในชนชั้นสามัญเนื่องจากมีฤทธานุภาพและพลังอำนาจน้อยที่สุด พญานาคตระกูลสีดำจะมีการต่อสู้พ่นพิษโดยการขบกัดตามวิสัยของงูใหญ่ มีพิษที่มีอานุภาพรุนแรงสามารถปลิดชีวิตคู่ต่อสู้ได้ในพริบตา และยังเป็นตระกูลนาคที่มีร่างกายใหญ่โตมโหฬารกว่าพญานาคทั้งมวล รวมถึงมีความแข็งแรงและแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง พญานาคบางตนมีขนาดใหญ่ถึงขนาดที่สามารถนอนพาดร่างกายข้ามทวีปได้เลยทีเดียว พญานาคตระกูลสีดำมักมีนิสัยดุร้ายทำให้ส่วนใหญ่ได้รับหน้าที่เป็นผู้เฝ้าสมบัติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านาครักษาขุมทรัพย์นั่นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วพญานาคตระกูลนี้หาใช่เป็นอันธพาลแต่อย่างใด แถมยังมีจิตใจที่ดีงามมาก เพียงแต่กิริยามารยาทแข็งกระด้างเกินไป จึงไม่ถูกอัธยาศัยของตระกูลอื่นๆเท่าใดนัก ถิ่นที่อยู่ของพญานาคตระกูลกัณหาโคตมะนี้ เชื่อว่าส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในถ้ำลึกห่างไกลผู้คน เพราะจำต้องรักษาเฝ้าทรัพย์ หรือของมีค่าโบราณ บางตนก็ต้องอาศัยอยู่ใต้ดินลึกลงไปหลายร้อยกิโลเมตร เพื่อรักษาสิ่งที่มีค่าในดินเช่นกัน จึงทำให้พญานาคตระกูลนี้ดูเร้นลับน่าพิศวง และพบเจอได้ยากมาก เพราะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการจำศีลภาวนาและนอนหลับเป็นระยะเวลานาน บางตนถึงขนาดนอนหลับได้เป็นพันๆปีเลยทีเดียว สิ่งที่ถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพญานาคในตระกูลนี้ คือสีวรกาย สีดำนิลกาฬมหิธร มีเกล็ดเป็นนิลปาสร อมรสุภรัตน์ กล่าวคือมีกายเป็นสีดำล้วนไม่มีสีอื่นเจือปนเลยนั่นเอง แม้พญานาคตระกูลสีดำจะไม่ใช่นาคตระกูลสูง และส่วนใหญ่ก็ยังต้องเป็นบริวารให้แก่นาคตระกูลอื่นๆ แต่ก็มีพญานาคราชหลายตนที่ถือกำเนิดแบบพญานาคชั้นสูง และจัดอยู่ในชนชั้นปกครองเช่นเดียวกัน หนึ่งในนั้นที่ได้รับการกล่าวขานถึงมากที่สุด นั่นก็คือพญาดำแสนสิริจันทานาคราช องค์นาคาธิบดีอันดับที่ 7 ในจำนวนนาคาธิบดีทั้ง 9 ผู้ปกครองนครบาดาลนั่นเอง พญานาคดำแสนสิริจันทานาคราช หรือองค์ดำแสน เป็นพญานาคราชหนุ่มรูปงามในตระกูลกัณหาโคตมะ มีผิววรกายเป็นสีดำ มีความเชี่ยวชาญด้านการรบและการต่อสู้เป็นอย่างมาก พญาดำแสนสิริจันทานาคราช มีอาณาเขตปกครองอยู่ทางตอนใต้ของไทย แถบทะเลอันดามัน พระองค์มีนิสัยโอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณา และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งผิดไปจากวงวานของนาคตระกูลกัณหาโคตมะอื่นๆที่มักเป็นพญานาคที่มีนิสัยเกรี้ยวกราดดุดันมากนั่นเอง พญาดำแสน สิริจันทานาคราชมีความเฉลียวฉลาดเมื่อเรียนศิลปะวิทยาการต่างๆทั้งศาสตร์การต่อสู้วิชามนตราวิชาอำพรางกาย วิชาศาสตราวุธก็มักแตกฉานกว่านาคองค์อื่นๆ จึงมักได้รับมอบหมายให้เป็นแม่ทัพเมื่อมีการศึก และได้รับชัยชนะอยู่เสมอ เพราะนอกจากจะมีความปรีชาสามารถทางด้านการรบแล้ว พระองค์ยังมีอาวุธประจำกายที่มีอานุภาพเหนือกว่าผู้ใดนั่นก็คือหอกสีอนันตเสตะ อาวุธวิเศษที่ได้รับประทานมาจากพระยาอนันตนาคราชนั่นเอง ด้วยความปรีชาสามารถของพญาดำแสนสิริจันทรานาคราชในที่สุดพระองค์ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นองค์นาคาธิบดีมีหน้าที่พิทักษ์รักษาบรรดาเหล่าพญานาคทั้งหลาย ปราบสิ่งชั่วร้ายต่างๆและดำรงไว้ซึ่งคุณความดี ถือเป็นตัวแทนหนึ่งเดียว ของพญานาคตระกูลกัณหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำที่มีตำแหน่งเป็นถึงองค์นาคาธิบดี1 ใน 9แห่งนครบาดาลเลยทีเดียว พญานาคในตระกูลกัณหาโคตมะแม้จะไม่ขึ้นชื่อในเรื่องของความงดงามมากนัก เนื่องจากเป็นพญานาคตระกูลสีดำนินการมหิทธร แต่ในด้านของความแข็งแกร่งพญานาคในตระกูลนี้ ก็มีไม่น้อยไปกว่าตระกูลอื่นๆเช่นกัน นับว่าเป็นตระกูลนาคาที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าตระกูลอื่นเลยก็ว่าได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของพญานาคตระกูลกัณหาโคตมะ หรือว่าพญานาคในตระกูลสีดำ ซึ่งเราได้นำมาเล่าหยิบยกให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมิติรัตติกาลของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ